ขอโอกาส พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง ทรงตรัสว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งกระทำ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุ ไม่เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นไซ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตแห่งตนดังนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตแห่งตนเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่ชอบแต่งตัว ส่องดูเงาหน้าของตนที่แว่นส่องหน้า หรือที่ภาชนะน้ำบริสุทธิ์ สะอาดหมดจด ถ้าเห็นธุลีหรือต่อมที่หน้า ก็พยายามนำธุลีหรือต่อมนั้นออกเสีย ถ้าไม่เห็นธุลีหรือต่อม ก็ยินดีพอใจว่าเป็นลาภหนอ บริสุทธิ์ดีแล้วหนอ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย การพิจารณาของภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะมีกุศลธรรมเป็นอันมากในเมื่อเธอพิจารณาว่า เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมากไปด้วยอภิชฌา หรือไม่มีอภิชฌา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตพยาบาท หรือไม่มีจิตพยาบาท เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีถีนมิทธะกลุ่มรุมอยู่ หรือปราศจากถีนมิทธะ เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตฟุ้งซ่าน หรือไม่มีจิตฟุ้งซ่าน เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีวิจิกิจฉา หรือหมดวิจิกิจฉา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยเป็นผู้มักโกรธ หรือไม่มักโกรธ เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตเศร้าหมอง หรือไม่มีจิตเศร้าหมอง เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีกายอันเครียดครัดในการปฏิบัติธรรม หรือไม่เครียดครัด เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยเป็นผู้เกียจคร้านหรือปรารภความเพียร เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตตั้งมั่น หรือมีจิตไม่ตั้งมั่น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้สึกว่า เราอยู่โดยมาก โดยความเป็นผู้มากด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาท มีถีนมิทธะกลุ่มรุม ฟุ้งซ่าน มีวิจิกิจฉา มักโกรธ มีจิตฟุ้งซ่าน มีกายอันเครียดครัดในการปฏิบัติธรรม เกียจคร้าน มีจิตไม่ตั้งมั่น ดังนี้แล้ว ภิกษุนั้นพึงกระทำซึ่งฉันทะความพอใจ วายามะความพยายาม อุตสาหะอุโสลหีความขมักเขม้น อัปปติวานีความไม่ถอยหลัง สติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อละเสียซึ่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้น เช่นเดียวกับบุคคลผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะ อันไฟลุกโพลงแล้ว จะพึงกระทำซึ่งฉันทะ วายามะ อุสาหะ อุโสลหี อัปปติวานี สติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อจะดับเสียซึ่งไฟ ที่เสื้อผ้าหรือที่ศีรษะนั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้สึกว่า เราอยู่โดยมาก โดยความเป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา ไม่มีจิตพยาบาท ปราศจากถีนมิทธะกลุ่มรุม ไม่ฟุ้งซ่าน หมดวิจิกิจฉา ไม่มักโกรธ มีจิตไม่เศร้าหมอง มีกายไม่เครียดครัดในการปฏิบัติธรรม ปรารภความเพียร มีจิตตั้งมั่นดังนี้แล้ว ภิกษุนั้น พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละ แล้วประกอบโยคะกรรมเพื่อความสิ้นอาสวะที่สูงยิ่งขึ้น ดังนี้